สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเซลล์โออจิราโตโยต้าสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะโอจะพามานะคะ ดูรถตอนเดียวนะคะ ต่อคอกนะคะ เสริมแหนบเปลี่ยนเพลาลอยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น hiluxrevo นะคะ เครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้านะคะ ซึ่งคันนี้นะคะได้ต่อเติมคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคันที่กำลังจะส่งมอบนะคะ เช้านี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราคันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ ใส่ป้ายแดงเรียบร้อยนอหนู 2385 ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณลูกค้านะคะที่จะได้รับรถใหม่ วันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เอาไปขนทุเรียนนะคะ ที่หนักประมาณ5 ตันนะคะคันนี้นะคะ นี่สีขาวก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะตอนเดียวด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับนะคะ หน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะคะ และทันสมัยนะคะ นี่ ที่ปรับกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าขานะคะ มีความทันสมัยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะคะ ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับชั้นวางของที่มีขนาดใหญ่นะคะ ใช้งานได้ง่ายและก็กว้างนะคะ ค่ะ และคันนี้นะคะ โอได้แถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับลายเคฟล่านะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเคฟล่านะคะ นี่ ดูไม่โบราณด้วยทันสมัยมากๆเลยนะคะ ส่วนคอกคันนี้สูงกี่เมตรคะ
เมตร45
คันนี้จะสูงเมตร45นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้ามันจะมีให้เลือกอยู่นะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถนะคะ เติมได้ 80 ลิตรนะคะ นี่เป็นขนาดการเติมน้ำมันที่ถังที่ใหญ่มากเลย เหมาะสำหรับการที่จะวิ่งงานนะคะในระยะไกลนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจอดแวะน้ำมันบ่อยนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ และถัดมานะคะเราได้เปลี่ยนนะคะเป็นล้อบรรทุกนะคะ นี่นะคะล้อบรรทุกเดี๋ยวโอขออนุญาตดูนะคะ เป็นล้อที่มีขนาด15 นิ้วนะคะนี่กรณีที่ลูกค้าเนี่ย บรรทุกของหนักนะคะ ประมาณ5 ตันนะคะเนี่ยล้อบรรทุกนะคะ แล้วก็มีการเสริมแหนบนะคะ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องแพนนะคะ นี่ แล้วก็มีการนะคะเปลี่ยนเพลาลอยด้วยนะคะ
ไม่ได้เพลาเดิม
แล้วก็พันเดิมเพลาเดิมนะคะเราก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะล้อเดิมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะล้อเดิมเขาก็จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เติมคอกนะคะโอ้ต่อคอกนะคะ หรือว่าต่อตู้ทึบนะคะ หรือว่าต่อเป็นแบบบรรทุกหรือว่าเป็นรถดัมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีนะคะ สามารถติดต่อโอนะคะ ได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนนะคะ หรือว่าซื้อสดนะคะ โอยินดีนะคะ ให้บริการนะคะ เต็มที่นะคะคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ และตอนเดียวนะคะก็จะมีสีขาวนะคะ เทาดำนะคะ แล้วก็สีดำนะคะหรือ
สีบอลเงิน
แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีดำมีไหม
ไม่มี
สีดำตอนเดียว สีดำตอนเดียวจะไม่มีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเนาะentry นะคะ มันมีแต่รุ่น entry เดี๋ยวเนาะ
ใช่ไฟขึ้นสอง
ค่ะ ไฟใช่ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจนะคะ จะเป็นรุ่นแคปนะคะ เพื่อที่จะนะคะต่อคอกเสริมแหนบหรือว่าใส่เป็นรถบรรทุกแต่เอาเป็นรุ่นแคปนะคะ ก็ได้นะคะ เราสามารถนะคะปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ให้มีความสวยงามนะคะ เป็นอารมณ์เหมือนวัยรุ่นนะคะ แต่งซิ่งนะคะนี่แล้วก็เอาใจลูกค้าสุดๆเลยนะคะ อาจจะเป็นแถมให้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ก็สามารถนะคะสอบถามโอได้โดยตรงเลยนะคะ หรือว่ามีรายละเอียดอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นรถพุ่มพวงก็มีนะคะ หรือว่านอกเหนือจากที่โอพูดไปนะคะ อยากจะเสริมเติมแต่งตรงไหนนะคะ เราสามารถคุยรายละเอียดกันได้นะคะ มีอะไรก็สามารถนะคะ ติดต่อโอได้นะคะ 097357 นะคะ 5349 แล้วก็ถ้าเป็นเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจก็คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้โอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ